ครับวันนี้มาดู เขาเรียกอะไร ใบจุดจาก เพลี้ยและแมลงครับ หรือว่าใบทุเรียนของเพื่อนๆคนไหนที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ครับที่ออกใบอ่อนมาแล้วมันเป็นแบบนี้ มีจุดเป็นจุดๆจ้ำๆใบหงิกๆใบจะเขียว เรียกว่าอะไรใบมันจะเขียวไม่เสมอกันนะครับ นี่แบบนี้ อันนี้คือเพลี้ยนะครับ เพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ให้หายาฆ่าเพลี้ยมาฉีดยาฆ่าเพลี้ยผสมกับยาฆ่าแมลงมาฉีดเลยนะครับ การเช็คว่า ทุเรียนเรามันมีเพลี้ยลงไหม ใช้โทรศัพท์ถ้าถ้าเรามองด้วยตามันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ให้ใช้โทรศัพท์มาซูมดูครับ วิธีการ ใช้กล้อง ใช้กล้องซูมช่วย แต่ว่าต้องมือต้องนิ่งๆนะครับ มันจะเห็นอยู่ ซูมกล้องดู มันจะเห็นครับวิธีการ ดู ยอดที่มัน มันกลางก่อนนะครับผมฉีดไม่ทัน ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ทันนะครับเอยาฆ่าเพลี้ย ใบจะเป็นสภาพนี้นะครับ ใบมันกลางก่อน เอาฉีดก่อนใบจะกลาง วันหนึ่งนะครับ ฉีดฆ่าไปเลย หรือว่า เพื่อนๆมีพวกอะไรจุลินทรีย์ที่มันใช้ ไล่แมลงก็ก็ใช้ได้นะครับไล่แมลงไล่เพลี้ยแต่แต่ตัวนี้ผมใช้เคมีครับเพราะว่า ไม่มีความรู้ ด้านการใช้ สารชีวภาพ นี่อันที่คืออันนี้คือฉีดทันนะครับนี่ใบพวกนี้ มันจะเป็นลักษณะนี้ ฉีดทัน นี่ ฉีดทัน นี่คือมันกลางก่อนฉีดไม่ทันจะเป็นใบแบบนี้ ใบจะหงิกๆงอๆกลางก่อนฉีดไม่ทันครับ หงิกงอเป็นใบจุก นี่นะครับ ลักษณะใบ นี่คือฉีดทันนะครับ ใบจะเรียบ ยาว ไม่บิดงอ หรือว่าของเพื่อนๆท่านไหนที่มันเป็น แบบจุดๆแบบนี้ใบอ่อนออกมา ลองหายาฆ่าเพลี้ยมาลองฉีดดูนะ ส่วนระยะ การฉีดจะพาไปดูนะครับ นี่ครับยอดประมาณนี้ ยอดประมาณนี้หามาฉีดเลยครับเนี่ย กำลังจะกลางใบกำลังจะกลางประมาณนี้นะครับ ให้ฉีดใครมี ยาไล่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่สารเคมี ก็ใช้ได้นะครับ ใครที่ชอบแบบอินทรีย์ ใช้ยาไล่ อันนี้จะผสมกันเลยนะครับยา ฆ่าเพลี้ยแล้วก็ยาฆ่าแมลง ไม่ให้มันมากินใบอ่อนนะครับพวกแมลงที่มันกินใบ นี่ยอดประมาณนี้ ฉีดเลยครับ ใบกำลังจะกลาง ส่วน ช่วงเวลาที่เราฉีด ฉีดเป็นตอนเย็นนะครับ หัวค่ำ ฉีดเป็นตอนเย็นหัวค่ำนะครับ ใบกำลังกลางให้ฉีดเลย โอเคครับ มาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ